ค่อยทานทีหลัง ขณะที่เราทานอาหาร ถ้าหัวหน้าหรือรุ่นพี่คุยกัน เราไม่ควรพูดแทรก เพราะมันจะเป็นการไม่มีมารยาทในการรับประทานอาหารได้